สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมแล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ทุกๆคลิปอย่าลืมนะฮะมาลุ้นรับรางวัลแต่ละคลิปทุกคลิปตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมันจะขึ้นไม่ตรงมุมนี้ก็มุมนี้นะฮะหรือไม่ก็มุมนี้ในคลิปภายในคลิปครับถ้าเป็นชื่อใครนะในคลิปนี้นะครับก็ลองติดต่อกลับมาฮะแล้วก็ติดต่อทาง Facebook ติดต่อทางเพจก็ได้นะครับส่งที่อยู่มาบอกว่านี่ครับผมได้ครับพี่แล้วก็แคปหน้าจอมาว่าเป็นขึ้นตรงนี้ชื่อคุณนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งของไปให้นะฮะคืออะไรก็รอลุ้นเอาละกันนะจ๊ะรักนะเว้ยเฮ้ยรักชาว XC นะเว้ยเฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานี่ XC ครับตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา เที่ยงคืน15นาทีเที่ยงคืน15นาทีมาทำอะไรครับตอนนี้ XC พอดีกลับจากที่ทำงานมาประมาณ5ทุ่มกว่านะครับมีของมาส่งครับนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนยังไม่ได้เปิดห้องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าตอนนี้เหลืออะไรบ้างนะขายไปตั้งเยอะแล้วคร่าวๆก่อนนี่อย่างนี้เลยแต่ที่สำคัญนะครับในวันนี้นะไม่ใช่ให้ดูห้องครับให้มาดูของที่ผมสั่งมาในวันนี้ครับนี่มาส่งแล้วครับมันไม่ได้เป็นของที่ธรรมดานะฮะ อ่ะนี่คือของที่ผมรอมา ประมาณ โอ้เกือบปีตอนแรกตั้งใจจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะตั้งใจจะมาแกะรีวิวเลยแต่เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคในการสั่งแล้วก็เป็นการผิดพลาดในการส่งสินค้ามานะฮะนี่ผมก็ไม่ได้โทษทางร้านนะฮะเพราะว่าทางร้านทำดีที่สุดแล้วครับผมมันอาจจะเป็นทางต้นสายนะครับที่ทำให้ล่าช้านะครับของในเนี้ยมันคืออะไรนะครับผม กันกระแทกไปอย่างดีครับผมโอ้โหกล่องใหญ่ด้วยแตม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  <laughs> เซลเป็นงาน Master List นะครับผมเป็นอิชิบันโชเหมือนงานจับฉลากแหละแต่มันไม่ใช่งานจับฉลากนั่นเองนะฮะนี่ตัวนี้นะครับไม่ได้อยากจะรีวิวเลยนะเพราะว่าเขารีวิวกันมาเป็นเกือบปีแล้วนะครับผมแกะเล่นๆดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับตัวเนี้ยตั้งใจอยากทำคลิปมานาน <laughs> แต่พอดีของมันไม่มานะครับผมนี่มาแล้วเป็นกล่องเลยเย้เย้โอ้โหเซลตัวนี้สวยนะเป็นหนึ่งในโมเดลที่ผมคิดว่าน่าเก็บสะสมนะฮะอันนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานจับฉลากหรือจะเป็นงานอิชิบันโชนะครับผมงานจับฉลากกับงานอิชิบันโชก็ไม่ได้ต่างกันมันคืองานแท้นะอันนี้เป็นสติกเกอร์ด้วยเห็นปะสติกเกอร์แมวม่วงข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลยนะด้านข้างอย่างนี้ฮะมีหูหิ้วให้ด้วยโคตรเท่เป็นเซลล์ร่างสมบูรณ์นะฮะนี้อยากจะเก็บอยากจะรีวิวมานานแต่มาไม่ทันนะครับมาไม่ทันก็โอ้โหหายไปเกือบปีอ่ะกว่าจะได้มาคนอื่นได้มาหมดแล้วนะแต่ผมเพิ่งจะได้เล่นเนี่ยแหละเพิ่งจะได้จับเพิ่งจะได้สัมผัสนะฮะโอ้โห นานมากแกะก่อนดีกว่าอยากดูว่าตัวข้างในเป็นไงคิดซะว่ามาแกะเล่นนะกันนะแกะเล่นแล้วก็เอามาเปิดดูอันนี้คืองานแท้นะงานแท้นะไม่ใช่งานก๊อปนะคืองานจีนก็มีทำออกมานะผมเคยเห็นนะจะเก็บงานจีนบางตัวเท่านั้นเองนะที่เป็นงานที่เขาเรียกว่างาน custom อันนี้คือ pre ไปนานมากแล้วเพิ่งจะมา ฮึบโอเคมาแล้วครับโอ้ยเปิดกันอย่างนี้เลย โคตรใหญ่ตัวใหญ่น่าจะประมาณ 30% นะครับตัวนี้ แกะดูเนื้องานก่อน มาแกะโมเดลตอนจะตีหนึ่งอะเที่ยงคืนกว่าคิดดู ใจรักขนาดไหนโอ้ฮะเปิดมาครับในกล่องครับจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับมีปีกแมงทับ1อันแล้วก็ปีกแมงทับอีก1อันแล้วก็มีโอ้โหน้ำแข็งโคตรใหญ่อะน้ำแข็งแม่งใหญ่เกือบเท่าหน้าโอ้โหดูดิโอ้โห ใหญ่มากจะใหญ่ไปไหนวะดูโอ้ตัวเซลล์ครับเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยเซลล์สวย เฮ้ยทำออกมาดีสวยงามสีของเซลล์นะฮะอาจจะอ่อนไปหน่อยนึงตรงสีเขียวๆนะผมไม่แน่ใจว่าในการ์ตูนมันจะเข้มหรือมันจะอ่อนขนาดนี้นะหน้าปั้นออกมาดีอ่ะอันนี้งานแท้นะไม่ใช่งานจีนนะฮะก็ประกอบกันเลยง่ายๆปีกแมงทับใส่เข้าไปของใหม่จะใส่ยากนิดนึงนะยังสดอยู่ยังสดอยู่แน่นปักแน่นปักเรียบร้อยเซลล์โอ้โห สวยงามนี่สวยสวยนี่คือเซลล์ครับประมาณ30เซนแหละตั้งได้ไหมนี่ตั้งได้ด้วยไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ตั้งได้น้ำแข็งใหญ่มากดูดิกลัวมันล้มขนาดนั้นเลยวะเนี่ยโอ้โหใส่น้ำแข็งไปก็ยิ่งทำให้แน่นขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวลองวัดกับหมายเลข16ดูเอาเบจิต้างานจีนก่อนเฮ้ยเล่นกันได้ว่ะเฮ้ยงานนี้เล่นกันได้เว้ยพอดีเลยอะเหมือนเบจิต้าก็สูงอยู่เหมือนคนจริงๆเบจิต้าตัวเล็กนะแต่เซลล์มันก็สูงอยู่แล้วนะนี่เบจิต้างานจีนนะครับตัวนี้เล่นได้เล่นได้สวยงามโอ้ยหมายเลข16แม่งโคตรใหญ่อะพอได้ไหมตัวมันใหญ่ไปไหมถ้าเป็นเนื้อเรื่องการ์ตูนมันใหญ่ไปเนอะใหญ่ไปหน่อยนึงนะหมายเลข16เนอะแต่ก็โอเคอะก็ถือว่าเล่นวางได้สวยๆเนอะตั้งโชว์สวยๆใส่ตู้ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำของคนที่รักการ์ตูนดราก้อนบอลแล้วกันนะก็ใครที่ชอบหรือใครที่อยากจะเก็บสะสมให้มันครบๆนะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ไปหาซื้อได้นะครับบางงานนะผมไม่ได้สนับสนุนงานจีนนะงานจีนบางตัวก็สามารถซื้อเก็บสะสมได้นะฮะอันนี้ผมบอกเลยนะพวกงาน custom นะฮะอันนี้คือเป็นงานที่ทางลิขสิทธิ์ไม่ได้ทำออกมานะครับก็ลองไปเก็บดูอย่างตัวนี้ตัวใหญ่นะครับงานลิขสิทธิ์ไม่ได้ทำออกมาตัวใหญ่แต่มีการทำของงานจับฉลากของอิชิบันมานะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่เท่านี้นะครับตัวเล็กกว่านี้เซลล์มันจะมีงานก๊อปนะฮะแล้วก็จะมีงานของเนี่ยอิชิบันแล้วก็อิชิบันโชนะครับลองเลือกดูดีๆนะถ้าใครที่ไม่เคยซื้อโมเดลหรือใครที่ไม่เคยสะสมโมเดลแล้วไปเจองานที่เป็นงานจีนโดนหลอกขายมาอันนี้ผมต้องบอกว่าต้องดูดีๆนะมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะตอนนี้ทุกวันเนี่ยงานจีนทำออกมาโคตรดีอ่ะบอกให้โคตรดีเลยนะครับทำออกมาดีมากทำออกมาเหมือนมากบางทีแยกไม่ออกนะครับคนที่เคยเล่นงานแท้มาบางทียังงงเลยว่าเฮ้ยตกลงมันงานแท้หรืองานก๊อปวะเนี่ยนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยนะเท่าที่ผมสะสมโมเดลมาเนี่ยพักหลังเนี่ยปีนี้แหละจีนแกมาแรงมากฮะจีนแกทำแบบโหดมากทำออกมาแบบโอ้โห แล้วราคามันต่างกันนะตัวหนึ่ง 4,000 5,000 มั่งขายกันแค่ตัวละ 500-600 อย่างเงี้ยใครจะไปซื้อล่ะงานอิชิบันตกเลยคันเนี้ยงานอิชิบันมาหมายเลข19 20อ่ะโอ้โห ขายกันตัวหนึ่ง 3,000 2,000 3,000 นะฮะงานจีนทำออกมาตัวเท่าไหร่800 900 คุณภาพแม่งคล้ายๆกันเลยวัสดุมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันอยู่แล้ววัสดุงานแท้มันดีกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่วัสดุงานจีนมันก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งเกรดที่ต่ำกว่าปั้นหน้าปั้นอะไรออกมาเหมือนกันนะฮะแยกไม่ออกเลยคือมันสวยมากมันปกติเมื่อก่อนงานจีนงานก๊อปแบบตามันจะเหล่บ้างสีมันจะลงไม่สวยบ้างแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหแม่งสุดๆปีนี้ยอมจริงๆนะฮะมันนี่มาเปิดแค่นี้แหละครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวนี้ Xseed นะครับและอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์มานะฮะใต้คลิปทุกๆคลิปนะฮะผมจะสุ่มแจกโมเดลแจกของใช้ของต่างๆนะเช่นบางทีเป็นอาจจะเป็นแก้วก็ได้นะฮะเป็นแก้วดราก้อนบอลส่งไปให้เพื่อนๆหรือจะเป็นที่รองแก้วหรือจะเป็นโมเดลก็แล้วแต่ช่วงนั้นจะได้อะไรไปนะฮะคนไหนได้อะไรไปก็ลองดูแล้วกันนะครับลองติดตามไว้นะครับไม่เสียหายอะไรเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแค่คุณดูคลิปให้จบนะฮะคลิปมันจะขึ้นนะคลิปนี้ก็มีแจกนะมันจะขึ้นอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงไหนสักที่หนึ่งอะในช่วงไหนสักที่หนึ่งของคลิปนี่แหละลองดูใครเป็นผู้โชคดีนะครับก็ลองติดต่อกลับมาให้ผมนะฮะส่งที่อยู่ส่งอะไรมาบอกว่าพี่ครับผมเป็นผู้โชคดีครับแคปมานะครับแล้วมันเด้งขึ้นมามันจะเด้งขึ้นตรงไม่มุมนี้ก็มุมนี้หรือมุมนี้ก็ได้นะครับลองติดตามดูนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ อะไรแวะ เฮ้ย หลุดได้ยังไงวะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.